เสียหลายอยู่ตินี่ เพื่อมัน
โอ้
แม่นหยัง
เป็นตาแซ่บแท้ ฮะ ใส่ดีจักหน่อยนี่
เอาใส่เฮ็ดหยัง เอาใส่เฮ็ดหยัง
ฮะ
จะอย่าไปหยัง
พอดี มีคนมาซื้อบ้านใหม่อยู่เนี่ย พอดีไปฮู้จักเขาก็เลยแบ่งไปให้เขากิน
โอ้
เขามาซื้อบ้านใหม่
ย สิไปแบ่งให้เขากินจั่งใด บ้าติ ของข้อยเอาไว้ขายอะ
ฮะ โอ้ย กับเพื่อนบ้านกัน
เพื่อนบ้านกัน เจ้าฮู้จักเพิ่นดีส่ำใดแล้ว เจ้าคือเอาไปให้เพิ่นกินไวแท้
เอ้า เอาไปให้กินโลด
ฮะ
ข้อยบ่ได้หวงดอกของเพราะปานนี้
อี อันนี้มันของขายข้อย
เอ้า ขายก็เป็นหยัง ก็ให้เขากินก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้
อะโธ่
ดีกว่าอีไปซื้อแนวอื่นมาให้เขาตั๊ว
เอาเจ้าไปซื้อ
เขาแฮ่งอยู่ผู้เดียวซ้ำ
ผู้ใดอยู่ผู้เดียว
หน้าตาดีพร้อม
อย่าบอกดิว่าผู้หญิงอยู่ข้างบ้านผู้เดียวที่มาอยู่ใหม่เนี่ย เขาเจ้าบ่มีผัว
แม่น แม่น ใส่จักหน่อยแหน่เฒ่า เอาไปฝากเขาจักหน่อยแหน่ เขาอยู่ผู้เดียว อีโตนเขา
อยู่ผู้เดียวก็ซ้ำ ข้อยเห็นเขาหิ้วแนวกินมาเป็นพุ่มเป็นพวงแต่ละมื้อน่ะ ปานว่าอยู่ 10 คนพุ้นน่ะ สิมาเหลือโตนเขาอีหยัง เฮ้อ
เอา ข้อยก็
ของข้อยเอาไว้ขายอันเนี่ย
ข้อยก็อยากเอาของข้อยไปให้เขาเนาะ
เอา
เอาใส่ให้แหน่จักหน่อยนะ
อุ้ย สิมาเอาใส่จังได๋จังได๋ ข้อยเอาไว้ขาย ข้อยบ่ได้เอาไว้แจกคน ข้อยซื้อมาเป็นเงินเป็นทองนี่เนี่ย
แต่ว่าเฮาต้องเชื่อมสัมพันธไมตรีดิ เพื่อนบ้านเนาะ
ดี รู้สึกว่าเจ้าสิอยากเชื่อมมากเลยนะ
กะผู้งามเนาะ
ฮะ
ก็อยากรู้จักนะ
เอาใส่จิล่ะ เอา
เอาใส่ ใส่ ใส่เถอะ
แต่ว่า ไปเอามาอีกถุงหนึ่งไปเอามาอีกถุงหนึ่ง
ฮะ อุ้ย ถุงเดียวก็พอแล้วเฒ่า เอาไปยังหลายแท้
อ้าว ข้อยก็สิเอาไป เจ้าเห็นบ่เนี่ย ข้างบ้านฟากกันไปเนี่ย
เป็นหยัง
มีผู้ชายหล่อๆ กล้ามใหญ่ๆ ซิกแพคใหญ่ๆ น่ะ ผมดกปกไหล่น่ะ เห็นบ่ เพิ่นอยู่ผู้เดียวคือกัน ข้อยสิไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเพิ่น มา ไปเอามาอีกถุงหนึ่ง ไปเร็วๆ ไป
บ่เอาดอกคัน บ่เอาไปดอกคัน บ่เอาดอก
เอา เอา ข้อยสิได้เฮ็ดคือกัน ไปเอามาเลย
บ่ บ่ บ่
เอานี่ ข้อยสิใส่ให้ ใส่ให้หลายๆ ก็ได้
บ่ บ่ บ่
ข้อยสิไปเชื่อมกับเพิ่น ข้อยไปเชื่อมเทื่อเดียวล่ะ ติดแอดแปดเลยล่ะ เจ้าเชื่อข้อยบ่
บ่ บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว
ฮะ
บ่เอาแล้วล่ะ
เอาโลด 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 โชคดีตัวเจ้า เจ้าสิไปเชื่อมกับผู้อื่นเนี่ย ข้อยสิได้เชื่อมมั่ง เอา ถือ
บ่เอาแล้ว
เอาโลด
เขาเนื้อกินหลายแล้ว
นี่
ท่านกูคักเนาะ หามเอ้ย
เซาไว้คักเนาะ บาดนี้เนี่ย เจ้ายังคิดว่าเจ้าสิเชื่อมได้ผู้เดียวอ่ะ เอ้ย ข้อยก็เชื่อม ข้อย เจ้าอย่าบอก ข้อยสิบอกเจ้าเอาบุญเด้อ เขาขอเบอร์โทรข้อยแล้วเด้อ เขาขอเบอร์โทรข้อยแล้วเด้อ ข้อยสิบอกเอาบุญ ทำตัวดีๆ เขาสิไปเชื่อมกับเขาให้เบิ่ง เอาติล่ะ เอาติล่ะ โอ้โห บ่ อยากเชื่อมกับผู้ข้างบ้านนี่แท้เนาะ
บ่ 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 บ่
ข้อยให้บักหลายเลย เอาบ่
บ่เอาแล้ว
โอ้ย อย่าสักครั้ง